สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องนะครับ ปืนยิงลูกโฟมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Uzi นะครับ มา เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอกับตัวปืนนะครับ แล้วก็เป็นดอทนะครับ ตัวนี้มีไฟนะครับ แล้วก็มีพานท้ายนะครับ แล้วก็ที่เก็บเสียง แล้วก็ปลอกกระสุนนะครับ ที่ยังไม่ได้แกะออกจาก เจ้าตัวกรอบของมันนะครับ แล้วก็มีกระสุนนะครับ เดี๋ยวจะมา review ให้ดูกันนะครับ แต่ว่าจะขอเป็น review เจ้าตัวที่เอามาลองทดสอบแล้วนะครับ อันนี้เอามาให้ดูก่อนนะว่าตอนที่ซื้อมามือหนึ่งเนี่ยลูกค้าจะต้องไปแกะเจ้าตัวนี้ออกเองนะครับ โอเค อันนี้นะครับเป็นกล่องที่เราแกะมาถ่าย คลิปไว้ละ คลิปสั้นๆเนาะ แต่นี้จะมาถ่ายคลิปเต็มให้ดูกันนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ ก็จะมีเหมือนกันเลยนะครับผม นี่ครับปืน แล้วก็พวกปลอกกระสุนที่แกะออกมาแล้วเนาะ โอเค เวลาได้ปืนไปเรียบร้อยเนี่ยลูกค้านะครับ ก็ใส่เจ้าตัวนี้นะครับ ไปด้านหน้านะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีไฟเนาะ มันจะมีเป็นตัวไฟที่สำหรับติดนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวให้ดูก่อน นี่เนาะ มันจะมีเป็นกระดาษกั้นไว้อยู่ กระดาษนี้มันจะกั้นฐานไว้นะครับ ก็ดึงออกเนาะ แล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้หมุนเอานะครับผม เห็นไหมจะมีไฟออกมา มีไฟเล็งนะครับผม ก็เป็นอุปกรณ์ประดับตกแต่งนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ติดนะครับ ก็อาจจะอยู่ที่ฐานก็ได้เนาะ อันนี้แจ้งไว้ให้ทราบล่วงหน้านะครับ ก็ติดด้านหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นท้ายนะครับ นี่ แล้วก็ มีที่เก็บเสียงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ของเจ้าตัวปืน นี่นะครับ ให้ดูเนื้องานกันก่อน เป็นพลาสติกล้วนนะครับ เวลาจะเล่นก็ ดึงตัว สไลด์ปืนมานะครับ เหมือนปืนอัดลมนะครับ ดึงมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ยิง ปืนจะมีความแรงไม่มากนะครับ เน้นยิงสนุกสนุกเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ แต่ว่าข้อดีของเจ้าตัวนี้เนี่ย คือมันสามารถคัดปลอกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนจะมาดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูปลอกก่อน ปลอกเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็นพลาสติกเหมือนกัน นะครับ นี่มีอยู่หลายปลอกเลย ผมไม่แน่ใจว่า 7-8 ปลอกหรือเปล่านะ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นกระสุนนะครับ กระสุนเราก็เอาออกมานะครับ จาก ตรงนี้ได้เลย ยิงไม่เจ็บนะครับ ตัวนี้ยิงกันสนุกสนุกได้นะครับ นี่ประมาณอย่างนี้ โอเค เราจะออกมาสัก8ปลอกเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ นะครับผม ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ใส่ไว้ก่อนเนาะ นี่นะครับ ใส่ไว้แบบนี้เลย อันนี้เหมาะกับน้องๆหนูๆนะครับ หรือใครซื้อไปยิงเล่นก็ได้นะครับ เพราะความสมจริงมันอยู่ที่การคัดปลอกเนาะ แต่ว่าจังหวะคัดปลอกมันเนี่ย เท่าที่สังเกตนะครับ มันก็อาจจะมี ติดขัดบ้างนะครับผม บางครั้งเนี่ยมันอาจจะ เวลาใส่ไปเนี่ย เวลาช่วงจังหวะคัดเนี่ย มันอาจจะค้างอยู่ ในช่องคัดปลอกนี้นะครับ ก็สลัดมันออกมาเนาะ เดี๋ยวเรามาลองยิงให้ดูกันดีกว่า สำหรับกระบอกนี้นะครับ นี่ปืนนะครับ ก็ใส่กระสุนนะครับ ใส่เข้าไป ข้างในแมกกาซีนได้เลย นี่แบบนี้ เหมือนให้ความสมจริงเล็กน้อยนะครับ ก็ยิงเล่นขำๆครับ กระบอกนี้ไม่แพงด้วย งานพลาสติกนะครับ อันนี้มี8ปลอกเนาะ ใส่ไปแค่7นะครับ ใส่ไปแค่7เนาะ โอเค นี่ครับเวลาเล่นก็ใส่เข้าไป แล้วก็ขึ้นสไลด์นะครับผม สักครู่นะครับ ผมเคลียร์พื้นที่ก่อน ค่อนข้างลำบากนิดนึง โอเค นี่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ยิงสามารถยิง ใกล้ๆได้ไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับ โอเค นี่เนาะ ยิงเรียบร้อยออกเรียบร้อยละ ถึงไม่เจ็บแต่ก็ระวังอย่าให้โดนตากันนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ ตอนที่เรา จะให้คัดปลอกเนี่ย เราก็ดึงสไลด์ออกมาเนี่ย เหมือนกันขึ้นสไลด์ปกติเนาะ แต่ถ้าเราเอียงอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่เด้งออกนะครับ พยายามดูให้ตรงๆนะครับ มันถึงจะเด้งออกแบบสวยๆงามๆเนาะ นี่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ มันอาจจะ ไม่เด้งก็ได้ อาจจะค้างก็ได้ครับ อันนี้ระบบมันทำได้แค่ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าราคามันไม่ได้แพงเนาะครับ เมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้เด้งออกแล้วเนาะ แล้วก็ เจ้าตัวปลอกกระสุนใหม่ก็เข้ามาแทนละ ก็ปล่อยสไลด์กลับนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ยิงใหม่ได้เลย นี่ นี่ 2ปลอกแล้วครับที่ เด้งออกมาเห็นไหม มันก็ สมจริงนิดนึงนะครับผม อันนี้เรายิงก็ยัง มีปลอกเด้งออกมาตลอดนะครับ 3ปลอกแล้วเห็นไหม ก็ยังยิงได้อยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกครับมีประมาณ7ปลอกนะที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นะครับ บางครั้งอาจจะติดนะอย่างที่แจ้งไว้ให้ทราบนะครับ ก็นี่ไงเห็นไหม เมื่อกี้เอียงไปนิดนึงก็ไม่ออกละ เห็นนะครับ แบบนี้เราก็สลัดมันออกมา แล้วก็ยิงใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ กระบอกนี้นะครับ เวลาเล่นก็ พยายามระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถึงไม่แรงนะครับ แต่ว่าก็ อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเด็กเล็ก ๆ นะครับ เด็กเล็กน้อยนะ ก็ใครชอบการคัดปลอกนะครับ สนุกสนานเล็กๆน้อยๆก็ลองเอาเจ้าตัวนี้ไปเล่นได้นะครับ ไปฝึกก็ได้นะครับ ตัวนี้ยิงระยะใกล้ๆนะครับ ยิงเล่นขำๆได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนพร้อมกับเจ้าตัวนี้ครับ คัดปลอกสวยๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ